Joseph was a businessman, Summer a doting mother.
One and two, G.
มิตรภาพและธุรกิจสามารถไปด้วยกันได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ มันก็ย่อมไร้ความหมาย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องโบราณชาแนลกับโบราณย้อนอดีต ก่อนอื่นเลยนะคะ ในการทำคลิปนี้เป็นการทำในเชิงสารคดีกรณีศึกษาเท่านั้น ข้อมูลที่ได้มาก็รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ทำมาเป็นคลิปคลิปเดียว หากในตอนเล่ามีการออกเสียงผิดไป หรือว่าใช้คำพูดที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปรับฟังกันได้เลยค่ะ โบราณย้อนอดีตในวันนี้จะพาเพื่อนย้อนอดีตกลับไปเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบ กับครอบครัว McStay ชายคนหนึ่งมีชื่อว่าโจเซฟ ภรรยาของเขามีชื่อว่าซัมเมอร์ ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน ชื่อว่าโจอี้จูเนียร์วัยสามขวบ และเจียนิวัยสี่ขวบ พวกเขาอาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย สำหรับครอบครัวของโจเซฟเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่น พวกเขาดูแลรักและเอาใจใส่ลูกๆของพวกเขาเป็นอย่างดีสำหรับโจเซฟเขาก็ทำธุรกิจหลายอย่าง ธุรกิจที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งการเปิดบริษัทของเขาเอง ซึ่งเป็นบริษัทผลิตน้ำพุตามคำสั่งซื้อ ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบ ก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง วันนั้นโจเซฟเนี่ยเขามีนัดประชุมกับหุ้นส่วนของเขา เขาจึงออกไปประชุมกับหุ้นส่วนของเขา หุ้นส่วนของเขาเนี่ยมีชื่อว่าชานเมอริสส่วนซัมเมอร์เองเธอก็ดูแลลูกๆอยู่ที่บ้าน การประชุมของโจเซฟแล้วก็หุ้นส่วนของเขาเนี่ยก็จบลงด้วยดี โจเซฟก็ได้โทรบอกซัมเมอร์ว่าตอนนี้เนี่ยเขาประชุมเสร็จแล้วนะ เขากำลังเดินทางกลับบ้าน แต่หลังจากนั้นเองก็ไม่มีใครสามารถติดต่อครอบครัวของโจเซฟได้เลย ญาติๆของโจเซฟ ญาติๆของซัมเมอร์เนี่ยก็พยายามโทรหาพวกเขา แต่ก็ไม่มีใครรับสายแล้วก็ไม่มีใครโทรกลับ กระทั่งวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ปีเดียวกันนั่นเอง พ่อของโจเซฟแพทริกเขาก็พยายามติดต่อลูกชายของเขาแต่มันก็เป็นเวลาที่ล่วงเลยมาแล้ว ห้า วันที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้คุยกัน ซึ่งปกติแล้วโจเซฟและแพทริกเนี่ยจะโทรหากันจะคุยกันทุกวัน แต่นี่ ห้า วันแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็ผิดปกติมากๆ อีกทั้งชานหุ้นส่วนของโจเซฟเนี่ยเขาก็พยายามติดต่อหาโจเซฟ แต่เขาก็ติดต่อไม่ได้ เขาจึงโทรไปหาไมเคิลน้องชายของโจเซฟ ถามว่าพอจะรู้ไหมว่าโจเซฟเนี่ยไปไหน พอจะติดต่อโจเซฟได้ไหม แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่มีใครรู้เลยว่าครอบครัวเนี่ยหายไปไหน แต่ครอบครัวของโจเซฟ ครอบครัวของซัมเมอร์เนี่ยก็พยายามมองโลกในแง่ดี มองว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะไปท่องเที่ยวอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นวันพักผ่อนของพวกเขา พวกเขาจึงไม่ได้บอกใคร จึงไม่ได้แจ้งให้ใครทราบพอคนที่บ้านของโจเซฟคิดแบบนี้คิดว่าโจเซฟเนี่ยไปพักผ่อนไปเที่ยวจึงไม่มีใครกังวลใจอะไรมากนักแต่อย่างไรก็ตามถึงครอบครัวของโจเซฟเนี่ยจะพยายามมองโลกในแง่ดีแต่แม่ของโจเซฟซูซานเธอก็กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่น้อยเธอจึงขอให้ชานเนี่ยไปดูที่บ้านของโจเซฟไปดูว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมเมื่อชานเขาไปถึงที่บ้านของโจเซฟเขาก็พบว่ามันก็ปกตินะโดยรวมแล้วเนี่ยแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันผิดปกติก็คือมีสุนัขสองตัวที่โจเซฟเลี้ยงไว้เนี่ยอยู่นอกบ้านโดยปกติแล้วถ้าเขาจะไปที่ไหนหรือว่าเขาจะทำอะไรเขาต้องให้สุนัขของเขาเนี่ยอยู่ในบ้านไม่มีทางที่เขาจะเอาสุนัขไว้นอกบ้านไม่กี่วันต่อมาในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เก้า วันหลังจากที่ไม่มีใครสามารถติดต่อครอบครัวของโจเซฟได้แม่ของโจเซฟเนี่ยเธอเริ่มเป็นห่วงเธอเริ่มกังวลมากยิ่งขึ้นเธอจึงบอกไมเคิลให้ไปที่บ้านของโจเซฟอีกครั้งหนึ่งไปหาทางเข้าบ้านดังนั้นไมเคิลเขาจึงติดต่อหาชานเพื่อที่จะไปบ้านของโจเซฟพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ไปที่บ้านของโจเซฟไปสำรวจบริเวณรอบๆก็พบว่ามีหน้าต่างหนึ่งบานเนี่ยที่มันไม่ได้ล็อกพวกเขาจึงเข้าไปในหน้าต่างนั้นเมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านก็พบว่ามีอาหารมากมายอยู่บนโต๊ะมีเสื้อผ้าเนี่ยที่วางระเกะระกะทั่วบ้านเลยพวกเขาสันนิษฐานว่าโจเซฟและครอบครัวเนี่ยคงออกไปอย่างกระทันหันไม่ได้เก็บอะไรมันเป็นอะไรที่ผิดปกติมากๆเลยเป็นเวลาเก้าวันแล้วที่ครอบครัวเนี้ยหายตัวไปที่ไม่สามารถติดต่อได้แต่ครอบครัวของพวกเขาเนี่ยก็ยังนิ่งนอนใจยังไม่แจ้งความคนหายต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาล่วงเลยไป สิบเอ็ด วันวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ในที่สุดไมเคิลน้องชายของโจเซฟได้ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าครอบครัวของเขาเนี่ยหายตัวไปจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงมาที่บ้านของโจเซฟเขาก็ตรวจสอบบริเวณรอบบ้านสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรที่มันผิดปกติเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบบริเวณภายในบ้านของโจเซฟมันต้องรอหมายค้นประมาณ สามถึงสี่ วันระหว่างที่รอหมายค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกซูซานและไมเคิลว่าให้ไปทำความสะอาดบริเวณภายในบ้านได้เลยนี่ก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้ไมเคิลและซูซานไปทำความสะอาดภายในบ้านเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจคิดว่าที่บ้านเนี่ยคงจะไม่ใช่ที่เกิดเหตุดังนั้นไมเคิลและซูซานก็ไปทำความสะอาดที่บ้านของโจเซฟนะคะซูซานเธอก็ได้เก็บพวกอาหารที่อยู่บนโต๊ะอาหารไปทิ้งส่วนไมเคิลเขาก็ได้นำแล็ปท็อปของโจเซฟออกมาด้วยแต่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้มีคำสั่งให้ไมเคิลเนี่ยนำของที่เอาออกไปเนี่ยกลับมาคืนอย่างไรก็ตามขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณแถวบ้านของโจเซฟจากภาพรถอิซูซุสีขาวของครอบครัวโจเซฟที่ขับออกจากบ้านในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีซึ่งภาพนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นแรกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้และตอนนี้ครอบครัวของโจเซฟเริ่มกังวลใจมากขึ้นเริ่มคิดว่ามันน่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับโจเซฟและลูกๆของพวกเขาแน่นอนเพราะเขาออกจากบ้านในเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่เด็กๆควรจะพักผ่อนอีกทั้งพวกเขาเนี่ยยังทิ้งสุนัขที่เขารักไว้นอกบ้านและยังมีของที่สำคัญที่จำเป็นต้องใช้ทิ้งไว้ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นรถเข็นเด็กแว่นสายตาในที่สุดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ตำรวจก็ได้หมายค้นตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบที่บ้านของโจเซฟไม่พบความผิดปกติใดๆดังนั้นขั้นตอนต่อไปที่ตำรวจทำก็คือการเสนอข่าวเกี่ยวกับรถของโจเซฟว่ามีใครเนี่ยพบเห็นมาให้เบาะแสต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ และไม่นานนักนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้รับข่าวแจ้งว่ารถเนี่ยถูกลากแล้วก็ยึดไว้ในห้างสรรพสินค้าใกล้กับชายแดนเม็กซิโก ตำรวจพูดว่าโจเซฟพาครอบครัวหนีไปที่เม็กซิโกแล้ว พวกเขาทิ้งทุกอย่างทิ้งครอบครัว ไม่มีการติดต่อใคร แต่ซูซานได้ให้สัมภาษณ์เธอบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่โจเซฟเนี่ยเขาจะทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่ความฝันครอบครัวของเขามันอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ตำรวจได้ตรวจสอบแล็ปท็อปของโจเซฟพบการค้นหาเอกสารที่ต้องเตรียมเพื่อที่จะไปเม็กซิโก อีกทั้งเนี่ยตำรวจยังสอบปากคำและก็พูดคุยกับคนในบริษัทของโจเซฟ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ตำรวจสัมภาษณ์ก็เป็นหุ้นส่วนของโจเซฟอีกคนหนึ่งเขามีชื่อว่าแดนคาวานอร์และคนที่ตำรวจสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งก็คือชานเมอริสที่เป็นหุ้นส่วนของโจเซฟอีกคนหนึ่ง อีกทั้งตำรวจเนี่ยยังเก็บหลักฐาน ดี เอ็น เอ ของแดนและก็ของชานในฐานะผู้ต้องสงสัย จากนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สิบเก้า วันหลังจากที่ครอบครัวของโจเซฟหายตัวไป เจ้าหน้าที่ของแคลิฟอร์เนียแจ้งเจ้าหน้าที่สากลเกี่ยวกับการหายตัวไปของโจเซฟ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า จนเวลาล่วงเลยไปจนถึงวันที่ ห้า มีนาคม เจ้าหน้าที่ได้หลักฐานสำคัญมาอีกชิ้นหนึ่ง พวกเขาได้รับภาพจากกล้องวงจรปิดชายแดนเม็กซิโก ซึ่งมันก็เป็นภาพที่เลือนลางที่มัวมากๆเลย มันดูคล้ายกับครอบครัวของโจเซฟ ทั้งสี่คนเนี่ยเดินผ่านจุดตรวจชายแดน อย่างที่เห็นได้ชัดว่าภาพเนี่ยมันไม่ชัด มันอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวของโจเซฟก็ได้ภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิดถูกบันทึกไว้ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ซึ่งมันก็เป็นเวลา สี่ วันหลังจากที่ครอบครัวของโจเซฟหายตัวไป หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา พวกเขาก็หยุดสอบสวนหยุดทำงาน เพราะพวกเขาคิดว่าครอบครัวของโจเซฟเนี่ยน่าจะหนีไปที่เม็กซิโกแล้ว แต่ครอบครัวของโจเซฟเขาก็ยังมั่นใจว่าไม่มีทางที่โจเซฟเนี่ยจะพาครอบครัวของเขาหนีไปที่เม็กซิโกอย่างแน่นอนอีกทั้งชาญหุ้นส่วนของโจเซฟเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าคนในกล้องวงจรปิดนั้นน่ะจะเป็นครอบครัวของโจเซฟ เพราะลักษณะการเดินของคนในกล้องมันไม่เหมือนกับลักษณะการเดินของโจเซฟ แพทริกพ่อของโจเซฟเขาก็ไม่เชื่อเช่นกันว่าโจเซฟเขาจะไปที่นั่น นี่เป็นจุดที่แพทริกคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานช้ามากเขาได้โทรหาเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าทิมมิลเลอร์มาจากเท็กซัส ทิมและคณะของเขาเขาได้จัดตั้งองค์กรค้นหาและช่วยเหลือโดยไม่แสวงหาผลกำไร ดังนั้นทิมจึงร่วมมือกับนักข่าว และพวกเขาไปที่บ้านของโจเซฟ แต่พวกเขาก็งุนงงว่าทำไมบ้านหลังนี้ไม่ถูกพิจารณาว่าเป็นที่เกิดเหตุ และทำไมถึงอนุญาตให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาภายในบ้านได้ พวกเขาก็ได้ทำการตรวจสอบภายในบ้าน แต่พวกเขาก็ยังไม่พบอะไรที่ผิดปกติ ในเดือนเมษายน เอฟ บี ไอ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการค้นหาครอบครัวของโจเซฟ พวกเขาได้เริ่มต้นค้นหาที่เม็กซิโก พวกเขาเชื่อว่าครอบครัวของโจเซฟน่าจะไปที่นั่น เวลาผ่านไปหลายปี พวกเขาไม่เคยเห็นครอบครัวของโจเซฟที่เม็กซิโก กระทั่งในปี สอ องพันสิบสาม ผ่านมาแล้ว สาม ปี ที่ครอบครัวของโจเซฟหายตัวไป คดีของครอบครัวโจเซฟเนี่ยก็ถูกส่งให้ เอฟ บี ไอ อย่างเป็นทางการ ซึ่งมันก็เห็นได้ชัดว่าไม่มีหลักฐานอะไรเลยเกี่ยวกับครอบครัวของโจเซฟ ราวกับว่าพวกเขาเนี่ยสาบสูญแล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วก็มีคนมาตั้งทฤษฎีมากมายว่าภรรยาของโจเซฟเนี่ยฆ่าโจเซฟแล้ว แล้วก็พาลูกๆหนีไป แล้วก็สร้างหลักฐานเท็จเพิ่มขึ้นมา บางทฤษฎีก็บอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยวางยาพิษเขาเพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่พวกเขาจะหายตัวไปเนี่ยโจเซฟเขามีอาการป่วย เขามีอาการมึนงง ปวดศีรษะอาเจียน จากนั้นเนี่ยเธอก็ฆ่าโจเซฟอีกทั้งยังมีคนไปสืบมาว่าก่อนหน้านี้โจเซฟเนี่ยเขาเคยมีลูกชายกับภรรยาเก่าของเขา ลูกชายของเขามีชื่อว่าโจนา โจเซฟเนี่ยเขาก็เป็นพ่อที่ดี เขาก็แวะเวียนไปหาโจนาอยู่บ่อยครั้ง มันทำให้ซัมเมอร์ภรรยาของโจเซฟเนี่ยไม่ค่อยพอใจมากนัก ชานเขาบอกว่าซัมเมอร์ภรรยาของโจเซฟเนี่ยไม่ชอบ ไม่ชอบที่โจเซฟไปหาโจนาบ่อยๆ เธอบอกว่าการที่เขาไปหาโจนามันเป็นการเสียเวลาสำหรับลูกๆของเขาทั้งสองคน ชานยังบอกต่ออีกว่าซัมเมอร์เนี่ยมักจะมีปัญหาต่างๆมากมายกับพ่อแม่ของโจเซฟ แต่ในทางกลับกันพ่อแม่ของโจเซฟบอกว่าพวกเขาไม่เคยมีปัญหากับซัมเมอร์เลย ตอนนี้เป็นเวลา สี่ ปีแล้ว ที่ครอบครัวของโจเซฟเนี่ยหายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน ไม่มีความคืบหน้าของคดี ไม่มีหลักฐานต่างๆเพิ่มขึ้น แต่แล้วในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ มีสายเรียกเข้า เก้าหนึ่งหนึ่ง เขาบอกว่าเขาพบบางสิ่งบางอย่างที่คาดว่าจะเป็นกะโหลกศีรษะของมนุษย์ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงออกไปที่สถานที่ดังกล่าวในทันที และที่นั่นพวกเขาก็พบกับหลุมศพสองหลุม เป็นผู้ใหญ่สองคนและเด็กสองคน และหลังจากนั้น สี่ วันซากกระดูกที่พบก็ถูกระบุว่าเป็นของโจเซฟและซัมเมอร์ อีกทั้งบริเวณดังกล่าวยังพบค้อนขนาดใหญ่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้สังหารทั้งสี่คน ตำรวจก็ได้เริ่มทำงานอย่างเข้มข้น พวกเขาเนี่ยกลับไปตรวจที่รถยนต์ของโจเซฟอีกครั้งหนึ่ง และพวกเขาก็พบหลักฐานชิ้นหนึ่งเมื่อทำการตรวจสอบพบว่ามันมี ดี เอ็น เอ เนี่ยตรงกับ ดี เอ็น เอ ของชาญที่เป็นหุ้นส่วนของโจเซฟ ซึ่งการทำงานครั้งแรกที่ทำงานไปเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบไม่ละเอียดทำให้ไม่พบหลักฐานที่สำคัญขนาดนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยหรือว่าเรื่องราวต่างๆมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบนรถมันอาจจะไปเกิดขึ้นที่เม็กซิโกเจ้าหน้าที่ก็เลยไปค้นหาที่เม็กซิโกแต่มันก็ยังมีความโชคดีนะคะเพราะพื้นที่ที่พบโครงกระดูกทั้งสี่นั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครเดินทางมันจึงมีหลักฐานบางอย่างหลงเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นรอยรถยนต์รอยรองเท้าซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ทำการตรวจสอบพบว่ารอยยางรถที่พบในที่เกิดเหตุนั้นน่ะมันตรงกับรอยรถของชาญสำหรับชาญเองเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้จักพื้นที่ในโมฮาวีมากๆเลยเพราะว่าเขาเคยอยู่ที่นั่นตอนที่เขาเป็นเด็กอีกทั้งขณะเนี้ยน้องสาวของเขาก็ยังอยู่ที่นั่นเจ้าหน้าที่ก็ยังได้ตรวจสอบสัญญาณมือถือพบว่า ในช่วงที่โจเซฟหายไปนั้นน่ะสัญญาณมือถือของชาญอยู่บริเวณหลุมศพของพวกเขาทั้งสี่คน เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบลึกลงไปกว่านั้นพบว่าชาญเนี่ยเขามีปัญหาต่างๆด้านการเงิน เมื่อตรวจสอบลึกไปกว่านั้นอีกพบว่าเขายังปลอมแปลงเช็คเนี่ยที่มันเป็นชื่อของโจเซฟให้เป็นชื่อของตัวเอง ในรายงานเนี่ยบอกว่าวันที่ชาญและโจเซฟประชุมกันก็คือในวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยทั้งสองคนได้ทะเลาะกัน เพราะโจเซฟเขาได้ทวงเงินที่ชาญยืมไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่โจเซฟเนี่ยทวงเงินชาญ ชาญเขาจะโมโหมากๆ มันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกัน ในวันที่ ห้า ธันวาคมปี สองพันสิบห้า ชาญถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม สี่ กระทง แพทริกพ่อของโจเซฟเขาบอกว่ามันมีครั้งหนึ่งหนึ่งปีก่อนที่โจเซฟจะหายตัวไป โจเซฟได้มาเล่าให้พ่อฟังว่าชาญเนี่ยได้ขอยืมเงินเขา เวลาที่ยืมเงินไปแล้วเนี่ยเมื่อเขาทวงถามชาญจะโมโหทุกครั้ง และโจเซฟเขายังบอกพ่อเขาว่าเขาไม่อยากให้ชาญเนี่ยทำธุรกิจกับเขาแล้ว แพทริกเขาเชื่อว่าแรงจูงใจที่ทำให้ชาญทำแบบเนี้ยก็เพราะเรื่องเงินเขาติดการพนันเขาต้องการเงินมาใช้หนี้พนัน ดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบ ก็คือทั้งโจเซฟและชาญเนี่ยทะเลาะกัน เนื่องจากโจเซฟเขารู้มาว่าชาญติดการพนัน เขาจึงบอกชาญว่าเขาจะแจ้งเรื่องนี้ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ มันทำให้ชาญเนี่ยไม่พอใจเขาเป็นอย่างยิ่ง และในเย็นวันเดียวกันนั้นเองชาญก็ไปที่บ้านของโจเซฟทำการฆ่าทุกคนในครอบครัวของโจเซฟ ในการฆาตกรรมนะคะเขาไม่ได้บอกว่าเขาฆ่าด้วยวิธีใด แต่น่าจะเป็นการที่ใช้ค้อนเนี่ยทุบเข้าไปที่กะโหลกศีรษะของทั้งสี่คน เมื่อเขาฆ่าทั้งสี่คนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้ทำความสะอาดที่บ้าน แล้วก็เก็บศพของทั้งสี่เนี่ยไว้ที่บ้านเป็นเวลาสองวัน หลังจากนั้นสองวันเนี่ยเขาก็ได้นำศพของทั้งสี่คนไปที่ทะเลทรายโมฮาวี ก่อนที่คดีของชาญจะถูกพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยชาญเขาได้เปลี่ยนทนายถึงห้าคน เขาเหมือนกับว่าพยายามยืดเวลาออกไปให้มันนานที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ และในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ การพิจารณาเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ฝ่ายจำเลยก็พยายามเบี่ยงเบนประเด็นไปที่แดน ซึ่งเป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งของโจเซฟ เขาบอกว่าแดนกับโจเซฟเนี่ยมีปัญหากันมีปัญหาด้านการลงทุนต่างๆ มากมาย พวกเขาเนี่ยยังทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ แต่มันก็ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าแดนเนี่ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพราะว่าในวันที่เกิดเหตุนั้นน่ะแดนเขาอยู่อีกประเทศหนึ่ง และในทางกลับกันหลักฐานต่างๆเนี่ยมันชี้ไปที่ชาญว่าชาญเนี่ยแหละคือผู้ที่ทำการฆาตกรรมทั้งสี่คน ดังนั้นชาญเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมสี่กระทง ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต หลังจากที่ชาญเนี่ยติดคุกประมาณหนึ่งปี ผู้พิพากษาศาลชั้นสูง เขาได้ทำการพิจารณาตามคำแนะนำคณะลูกขุนของเขานะคะ ให้ประหารชีวิตชาญ แต่ชาญเองเขายังแย้งนะคะว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมทั้งสี่คน และในระหว่างพิจารณาคดีชาญเขาได้พูดต่อหน้าญาติของผู้เสียชีวิตว่าเขาต้องเผชิญกับความเลวร้าย มันเป็นอาชญากรรมที่เขาเนี่ยไม่ได้ก่อขึ้น จากนั้นเขาก็แสดงความรู้สึกเห็นอกเห็นใจครอบครัวของโจเซฟ เขาบอกว่าเขารักโจเซฟ โจเซฟเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เขาเป็นเหมือนน้องชาย เป็นเหมือนคนในครอบครัว เขาไม่มีทางที่จะทำร้ายเด็กๆ ไม่ได้ทำร้ายซัมเมอร์ เขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยจะมีใครเชื่อไหมซูซานแม่ของโจเซฟเธอบอกว่าชาญเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่ารังเกียจมากๆ เป็นปีศาจที่น่าขยะแขยง เธอบอกต่ออีกว่าความตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับชาญ นี่ก็เป็นเรื่องราวการฆาตกรรมนะคะของครอบครัวโจเซฟ ทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงไป ขณะที่เด็กๆถูกทำร้ายหรือว่าครอบครัวของโจเซฟถูกทำร้ายเนี่ยพวกเขาเนี่ยน่าจะทรมานไม่น้อย เหตุก็เพราะเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่สามารถจัดการปัญหาของตัวเองได้ ไม่สามารถจัดการเรื่องเงินของตัวเองได้ และเขาเนี่ยได้ลงมือฆ่าคนที่ช่วยเหลือเขาเวลาที่เขามีปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่า เขาตอบแทนทั้งหมดที่เขาได้รับโดยการฆ่า หลังจากที่เขาได้ฆ่าคนในครอบครัวของโจเซฟแล้วเนี่ยเขายังแซงทำเป็นว่ากำลังช่วยเหลือครอบครัวของโจเซฟอยู่ และอีกทั้งเขายังโยนความผิดให้กับแดนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ขณะนี้เนี่ยชาญยังอยู่ในแดนประหาร แต่การประหารชีวิตที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันไม่ได้มีมานานมากแล้วประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี แต่ผู้ว่าการรัฐคนปัจจุบันเนี่ยเขากำลังเรียกร้องให้มีการประหารชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีการประหารชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ชาญก็เป็นคนแรกในรอบ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีที่ถูกประหารชีวิตก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับครอบครัวของโจเซฟซัมเมอร์ครอบครัว McStay เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันอีกทีวันศุกร์หน้าค่ะ